ได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับตัวเองอย่างจริงจัง ได้กลับมามองตัวเอง แม้ว่าในเวลาที่เรากลับไปใช้ชีวิตปกติอะค่ะ เราอาจจะไม่ได้มีเวลาสะท้อนตนสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยในช่วงเวลา 3 วัน 4 วันที่อยู่ที่นี่อะค่ะ เราก็จะได้อยู่กับตัวเองอย่างจริงจังค่ะ ค่ะ ชื่อนุชหอมรสุคนนะคะ ปัจจุบันเรียนปริญญาเอก สาขาพุทธจิตวิทยาค่ะ รุ่นที่ 13 ที่มจรเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็เคยปฏิบัติธรรมสายอื่นมาก่อนนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวค่ะ ก็สนใจการปฏิบัติแนววิปัสสนาอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าในแนวที่เคยปฏิบัติมาค่ะ อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของสติปัฏฐาน 4 เท่าไหร่ มาที่นี่ก็เลยทำให้มาเรียนรู้เรื่องของกายเวทนาจิตธรรมมากขึ้น เพิ่งมาไปครั้งเดียวค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากที่จะปฏิบัติมากขึ้น เพื่อจะได้ให้เราเข้าใจมากขึ้นในแต่ละครั้งที่กลับมาค่ะ เวลาที่เราเครียดมากๆ ก็จะนึกถึงยุบหนอพองหนอ แล้วก็อยู่กับตัวเอง โดยการใช้ลมหายใจเป็นตัวช่วยควบคุมสติของตัวเองค่ะ อาจจะเป็นการเป็นเครื่องเตือนตนมากขึ้นนะคะ น่าจะเป็นว่าเราไปเชิญชวนมากกว่า ให้เขาค่อยๆรู้จักมากขึ้น ซึมซับมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีความสนใจมากขึ้น ที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้แบบที่เราได้เรียนรู้ หรือว่าได้มามีประสบการณ์แบบที่เราได้มามีประสบการณ์ที่นี่ค่ะ ก็แนะนำค่ะ ก็วันนี้ก็มีเชิญมาเพิ่มด้วยคนหนึ่งค่ะ เป็นคนใกล้ตัว จริงๆการปฏิบัติธรรมอะค่ะ มันเหมือนการฝึกกำลังใจ คนเราจะพูดเรื่องของการออกกำลังใช่ไหมคะ ซึ่งอันนั้นคือการฝึกกำลังกาย แต่ว่าการฝึกกำลังใจค่ะ ทั้งฝึกกำลังกายและฝึกกำลังใจอะค่ะ คือตัวเราต้องฝึกด้วยตนเอง ถ้าเป็นตามหลักศาสนาก็คือมันเป็นปัจจัตตัง ทุกคนต้องมาเรียนรู้มาค้นพบ แล้วก็สิ่งที่จะได้รับอะค่ะ ก็จะเป็นไปตามที่แต่ละคนได้สร้างเสริมมาในอดีตชาติด้วยอะค่ะ คิดว่าจะปฏิบัติไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ